กลับมาติดตามข่าวในช่วงท้ายนี้กันนะคะ กับทางด้านของผู้ตรวจราชการกรมส่งเสริมสหกรณ์เขต สาม แล้วก็เขต เก้า ค่ะ ได้มีการเดินทางมาเป็นประธานในการประชุมติดตามการดำเนินงานของสหกรณ์ครั้งที่ สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อเป็นการยกระดับชั้นของสหกรณ์นั่นเองค่ะ
แม้กระทั่งครอบครัวเนี่ยให้
ที่ห้องประชุมบ่อทองโรงแรมชลอินเตอร์อำเภอเมืองชลบุรี ได้มีการจัดประชุมสัมมนาโครงการประชุมติดตามผลการดำเนินงานของสหกรณ์ครั้งที่ สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งได้รับเกียรติจากนายปราโมทเนตรสว่าง ผู้ตรวจราชการกรมส่งเสริมสหกรณ์เขต สาม และเขต เก้า ได้เดินทางมาเป็นประธานในการประชุม พร้อมรับฟังปัญหา และแนวทางการดำเนินงานของตัวแทนจากสหกรณ์ต้นแบบทั้ง สิบสาม แห่งโดยนายประทีปหนูวนะสหกรณ์จังหวัดชลบุรีได้เปิดเผยว่าตามที่อธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ได้มอบหมายให้ผู้ตรวจราชการกรมส่งเสริมสหกรณ์พิจารณาดำเนินการเพื่อติดตามเร่งรัดชี้แจงให้ความรู้แก่สหกรณ์เพื่อให้สหกรณ์ดำเนินการบริการแก่สมาชิกได้อย่างเหมาะสมเป็นไปตามข้อระเบียบบังคับของสหกรณ์และถูกต้องตามกฎหมายพร้อมเร่งรัดแก้ไขข้อบกพร่องให้เสร็จสิ้นได้โดยเร็วค่ะ
ซึ่งเป็นการส่งเสริมให้สหกรณ์มีความเข้มแข็งเป็นเครื่องมือในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ และเพื่อเป็นการเร่งรัดติดตามการดำเนินงานของสหกรณ์จึงได้มีการจัดประชุมโครงการดังกล่าวขึ้น เพื่อเป็นการวิเคราะห์ส่งเสริม และพัฒนาสหกรณ์เป้าหมาย เพื่อเป็นการยกระดับยกระดับชั้น ตามเกณฑ์การจัดระดับความเข้มแข็ง จากชั้น สอง ไปสู่ชั้น หนึ่ง จำนวน สิบสาม สหกรณ์ จากชั้น สาม ไปสู่ชั้น สอง จำนวน สอง สหกรณ์ซึ่งสหกรณ์ที่เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ ประกอบไปด้วยสหกรณ์เป้าหมายจำนวน สิบสาม แห่งอาทิ สหกรณ์ออมทรัพย์ครูเอกชน เอกชนจังหวัดชลบุรีครับ สหกรณ์การเกษตรศรีราชา สหกรณ์บริการสุภมิตร หัวถนนสะสี่เหลี่ยมพนัสนิคม สหกรณ์เคหะบ้านมั่นคง โชคทวีพัฒนาครับ สหกรณ์แท็กซี่พัฒนาบ่อทอง สหกรณ์แท็กซี่โลมาพัทยา สหกรณ์การเดินรถชลบุรีอ่างศิลา สหกรณ์บริการเดินรถบางละมุง สหกรณ์บริการเดินรถเมืองชลบุรี และสหกรณ์ออมทรัพย์กองบัญชาการช่วยรบที่หนึ่งครับ